สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel จากพี่น้องจ๋า วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางของฮานอยสูตรมัดรวมในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาแบ่งปันเช่นเคยจากพี่น้องจ๋า อ่า ก่อนจะไปชมของวันที่ สิบหก เราจะมาสรุปของวันที่ สิบห้า กันก่อนนะคะ อ่า มาดูผลกันนะคะ พี่น้องจ๋า พิเศษบนออก เก้าสาม เนาะ เก้าสาม น้องหวึ่งก็ไม่มีหลุดจากพี่น้องจ๋า อ่า ส่วนล่าง สี่แปด นะ สี่แปด อ่า ก็เข้าที่เด่น แปด วิ่งรูด แปด เนาะ ตารางกำลังวันมี แปด นะคะ อ่า สี่แปด น้องหวึงก็มี แปดสี่ นะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตัวกลับนะคะ อ่า น้องหวึงก็ย้ำเสมอนะคะ ว่าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ปกติ สองห้า สองห้า ไม่มีนะจ๊ะ แล้วก็ปกติล่างหลุดเหมือนกันค่ะ พี่น้องจ๋าหลุด เจ็ดสอง ดูเข้าเด่นเจ็ด เข้าเด่นเข้าวิ่งรูดนะคะ แต่ว่าเจ็ด น้องหวึงเจาะไม่เข้าเองค่ะ เจาะข้ามนะคะ พี่น้องจ๋า เจาะข้ามไม่เอา เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดสาม นี่ก็หลุดนะคะ อ่า สรุปแล้ว ฮานอยสูตรวัดใจจะเข้าเฉพาะพิเศษล่างนะคะ ตัวกลับนะคะ พี่น้องคะ เด่น เด่นทั้งสองตัวเข้านะคะ ทั้งวิ่งทั้งรูดแต่ว่าน้องหวึงเจาะไม่เข้าเองค่ะ พี่น้องจ๋า อ่า ก็เข้าตารางตัวกลับเนาะ แปดสี่นะคะ อ่า มาตามต่อกันของวันที่ สิบหก จ้า อ่า ฮานอยสูตรวัดใจนะคะ วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ฮานอยสูตรวัดใจนะคะ อ่า สูตรวัดใจวันนี้น้องหวึงก็จะให้เด่นวิ่งรูดนะคะ อ่า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า แล้วก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ พี่น้องจ๋า เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ อ่า วันนี้น้องหวึงก็จะให้ อ่า เด่นสองกับหกนะคะ วิ่งรูดด้วยนะคะ อ่า สองก็จะมี สองศูนย์นะคะ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า สองเก้า ส่วนหกก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกห้า หกเจ็ด หกเก้า นะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูตารางกำลังวันกันนะคะ ตารางกำลังวันน้องหวึงก็จะมีสาม มีเจ็ด มีศูนย์ มีสี่นะคะพี่น้องจ๋า อ่า น้องหวึงจะเน้นตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ สองศูนย์ สองสี่ หกหนึ่ง แล้วก็หกเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ อ่า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้ค่ะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ พี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆกันนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ